ค่ะสวัสดียามเช้านะคะ เช้านี้เมย์ก็มาเลาะหลังบ้านนะคะ บ้านแม่ดองนะคะ นี่ก็เป็นคูน้ำนะคะ ด้านนู้นจะเป็นทุ่งนาเพิ่งจะหว่านนะคะพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้านู้นนะคะ สวยงามนะคะ สดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ <laughs> ธรรมชาตินะคะ อากาศหนาวมากๆเลยนะคะที่นี่นะคะลพบุรีนะคะ เป็นกอไผ่ธรรมชาติ เพราะว่าบ้าน บ้านแม่ดองกับพ่อดองเขา จริงๆปะอ่าวันธรรมดาเขาจะไปทำงานกันมีบ้านนะคะ ซื้อบ้านอยู่ที่ปทุมนะคะ แต่บ้านเดิมจะอยู่ที่ บ้านหมี่ลพบุรีนะคะ หน้าเทศกาลก็จะมาพักผ่อนกันนะคะ ก็มีปลูกบ้านไว้ที่นี่นะคะ มีคูคลองด้วยนะคะ ตรงนี้เมย์คงไม่สามารถเดินไปได้นะคะ ตรงนู้นก็มีบ้านคนนะคะ น่าจะบ้านญาติๆกันนะคะเพื่อนๆค่ะ กลัวตกน้ำนะคะ ขายังไม่แข็งแรงนะคะ ยังไม่แข็งแรงยังชาๆอยู่นะคะ โอ้ลมนะคะ ดูลมอะค่ะเพื่อนๆค่ะ ลมตึงเลยนะคะ <laughs> โอ้ตรงนู้นมีนกด้วยค่ะ มีนกบินกระย้อมกระแยมไปไหนแล้วนะคะ ไปไหนแล้ว ก็มาเล่นน้ำกันเนาะ บรรยากาศยามเช้าสดชื่นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ มีเจ้าของบ้านเจ้าของบ้านยังไม่ออกมานะคะ เมย์ก็เลาะออกมาคนเดียว มีพ่อดองนั่งเล่นอยู่หน้าบ้าน แม่ดองกำลังอาบน้ำค่ะ เมื่อคืนดึกกันนะคะ สังสรรค์กันนะคะ สังสรรค์กันพี่ๆน้องๆบ้านญาติๆแม่ดองนะคะ ก็สนุกสนานเฮฮาตามประสา ญาติๆพี่น้องกันนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ นี่เออมีปลาตัวน้อยๆด้วยนะคะ <laughs> จำแจ่มจำแจ่มนะคะปลาตัวน้อย โอ้สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะมาชมบรรยากาศด้วยกันนะคะ บรรยากาศสดชื่นสดชื่นนะคะ พูดผิดพูดถูกเลยนะคะ ปากสั่นนะคะปากสั่น อันนี้เพื่อนๆดูนะคะ ลมพิ้วอย่างนี้นะคะ จะไม่ให้จะไม่ให้เมสั่นปากสั่นได้ยังไงนะคะ ดูลมนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงลมเสียงไก่ขันยามเช้านะคะสดชื่นมากๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ <laughs> โอ้ยเนาะ ชีวิต นี่อยู่กับธรรมชาตินะคะ อยู่กับธรรมชาติยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะ ลมซู่ซ่าซู่ซ่าเลยนะคะ ไปค่ะพี่น้องเดี๋ยวลองเดินเลาะไปทางอื่นบ้างนะคะ ตรงนู้น ไม่สามารถเดินไปได้นะคะ ดูนี่สะพานนะคะ <laughs> เยเม เยเมคงไม่ตายไปนะคะ เยเมเพิ่งจะอาบน้ำนะคะ เอเมเพิ่งจะอาบน้ำเสร็จนะคะ หนาวมากๆเลยแต่ก็ต้องอาบเพราะว่าเมื่อคืนนี้ดึกได้ได้ล้างหน้าล้างตาเมื่อคืนดึกนะคะเดินซัดเซเซเลยเพราะว่าง่วงนะคะ เพราะว่า เพิ่งเพิ่งฟื้น <chuckles> เพิ่งฟื้น อาการป่วยนะคะ ก็ยังไม่แข็งแรงเนาะเพราะลูกเขาชวนมาก็มาไม่อยากให้อยู่บ้านคนเดียวนะคะ ก็มารีแลกซ์ก็ดีนะคะเพื่อนๆค่ะได้แบบเห็นอะไรธรรมชาตินะคะมาดูธรรมชาติ นี่ก็ยังเป็นในบ้านทุ่งบ้านทุ่งนะคะ บ้านทุ่งนา โอ้โฮลมนะคะเพื่อนๆค่ะ เสียงลม ล้อทุ่งนา <chuckles> ก็มีคูคลองด้วยนะคะ มีเป็นคูเป็นคลองเนี่ย เดินเลาะ <chuckles> ชมบรรยากาศธรรมชาติยามเช้านี่ รถอะไรนะเขาเรียกรถตีขุบเนาะบ้านเมย์เขาเรียกรถตีขุบนะคะ เสียงนกกา เสียงนกเสียงการ้อง อ๋อ มันจะมีคลองนะคะเพื่อนๆ ก็เขาทำไว้เวลาหน้าแล้งเนาะ หน้าแล้งก็ใช้น้ำจากคูคลองอันนี้นะคะสำหรับใช้ในการเกษตร โอ้ สดชื่นนะคะเพื่อนๆค่ะ ย้อนแสงนะคะนู่นพระอาทิตย์ขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆ มันย้อนแสงนะคะย้อนแสง ลูกเมย์จะปรับยังไงนะคะเดี๋ยวนะคะ เมย์ปรับอ๋อ เฮ้ยทำไมมันภาพมันไม่นี่นะคะ มันย้อนแสงนะคะพระอาทิตย์ขึ้น จ้าแล้วขึ้นสูงแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกเมย์ไปปรับอะไรมันนะคะรู้สึกว่าภาพมันแบบ ไม่ค่อยชัดนะคะนี่นะคะ ไปปรับโดนอะไรเขาก็ไม่รู้เนาะ เสียงนกนะคะ เสียงนกเสียงกาเสียงไก่ขันยามเช้านะคะ ก็โอเคนะคะเพื่อนๆค่ะสดชื่นกันพอสมควรแหละก็มีป่าๆนะคะป่าๆหมู่บ้านเนาะ เมื่อคืนเมย์ไปกินอีกหมู่บ้านหนึ่งนะคะก็จำไม่ได้แล้ว นะป้าดองแม่ดองก็พาไปบ้านญาติๆบ้านคุณตานะคะบ้านคุณตา บ้านคุณตาของแม่ดองนะคะก็สนุกสนานนะคะเพื่อนๆค่ะก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆติดตามรับชมคลิปนะคะพาชมบรรยากาศยามเช้าพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าที่นี่ทุ่งนา บ้านหมี่ลพบุรีด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ